ฮายเพื่อนทุกคนนะครับ เกมนี้ก็เจอลีโอนะ ลีโอนะเว้ยโอ้โหเจอของแข็ง ตัวเฝ้าเก้าอี้ที่โหดที่สุดในเกมนี้นะครับ เปิดมาผมก็เกิดอยู่หลังโรงแรมนะ ก็ปั่นไฟก่อนนะ มองโอเค เจอลีโอนะ ไม้แรกนะครับ ก็ต้องทิ้งระยะก่อนนะ ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปยืนวัดอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็แจ้งเพื่อนด้วยนะว่าเราเนี่ยอยู่กับ hunter นะครับ hunter อยู่กับเราโอเคก็ตามมายังไม่ต้องพับนะ ระยะยังมีไกลเลยนะครับ ไม้แผ่นนี้ก็ save ไว้นะ มันเป็นไม้บังคับพังนะครับโอเคแกคงตามอยู่นะ ก็แจ้งเพื่อนเรื่อยๆนะ ผมก็วิ่งฉีกมาแล้วโอเค ง้างไว้ ระยะนี้ต้องตีนะโอเคแกพัง พังก็วิ่งต่อนะ ไม่ต้องพับอะไรทั้งนั้นนะครับ ระยะยังเหลือเฟือ ไม้นี้ต้องพับแล้วนะใกล้แล้ว นี่ช็อตนี้ ผมกดข้ามหน้าต่างไม่ติดเว้ยโอ้ยถ้าโดน blink เมื่อกี้นะ terror โหไม่อยากจะคิด ง้างนะ blink ง่ายมาแล้วเค blink มาตีไป ดีนะง้างไว้ก่อนเมื่อกี้โอเคแจ้งเพื่อนด้วยนะว่าเราเนี่ยเหลืออยู่ลูกเดียวนะครับ แต่ว่า blink เนี่ยไม่โดนนะ โอเคอยู่ ผมก็วิ่งต่อมาลายนี้เลยนะ กะพาวิ่งอ้อม map เลย แล้ว hunter เนี่ยเปลี่ยนนะ ผมก็เอ้า hunter ไปไหนวะ hunter แกไปที่ warp ใหญ่นะ โอเค แกก็พัง warp ใหญ่ทิ้งไปแล้วนะ นักบวชหญิงก็เข้า warp หนีไปแล้วนะ ผมก็ต้องเก็บเครื่องเก่าเพื่อนนะครับ จะได้ไม่ต้อง switch position มาเนาะ โอเค hunter เนี่ยก็ไปทางไอ้วีฝั่งนู้นนะ ไม่รู้มีวีไหมนะ ยังไม่มีคนแจ้งเลย โอเค เคลียร์เครื่องไปก่อนนะ ยังไม่มีอะไรมากช่วงนี้ เงียบเนาะพอไม่มีอะไร โอเค ใจเต้นนะ โอเค ผมก็รอแฟมให้เพื่อนนะ อยู่ไหนวะ โอเค อยู่ฝั่งนี้ แต่ระยะเนี่ยมันยังไกลนะ ผมเลยไม่ง้างนะเมื่อกี้ hunter จะเอาผมนะ โอเค เรากระตีก่อนแล้วก็หักนะครับ เก็บด้วยนะ ลูกสุดท้ายสำคัญ ระยะมันใกล้นะ ผมเลยไม่ตีนะครับ แต่ผมเผลอจ่ายเร็วอีกแล้ว ผมเป็นคนที่แบบ คือจะจ่ายเร็วอะไรไปไหนวะ แต่ลูกสุดท้ายนี่ค่อนข้างสำคัญนะ เก็บไว้เล่นนะครับ เก็บไว้แก้เกม โอเค แต่ hunter ได้เปลี่ยนนะ ผมก็ว่าจะไป regroup นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเพื่อนอีก2คนอยู่ไหนนะครับ ผมก็แจ้งแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวฮิวก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าเนี่ยคือต้องเข้า เลือดเต็มนะครับแล้วก็ต้องเข้าขั้นต่ำเนี่ย2คนนะเข้าคนเดียวนี่เหนื่อย แต่ถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้นะ ใช้คริกเก็ตโหมดระเบิดพลังนะครับตี stun เอา ตอนนี้ก็ปั่นไฟไปก่อนนะทำเครื่องไปก่อน นักโทษโดนไล่นะโอเคเพื่อนโทรมาก็รับนะ โอเคฮิวเติมก่อน regroup นะตอนนี้ต้อง regroup ผมก็แจ้งแล้วว่าเดี๋ยวเข้า2คนนะ เข้าคนเดียวค่อนข้างเสี่ยง แต่ก็ไม่มีใครตามผมมาเลยนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะก็ต้องเข้าคนเดียวนะครับ จริงๆตัวละครที่เฝ้าเก้าอี้เก่งๆแล้วกันนะผมพูดอย่างเงี้ยตัวละครที่เฝ้าเก้าอี้เก่งๆหรือโหดเลยเนี่ยควรเข้า2คนนะครับ จริงๆถึงเป็นตัวเขาเรียกอะไรถึงเป็นตัวละครที่ไม่ได้เฝ้าเก่งขนาดนั้นก็ควรที่จะเข้า2คนเนาะเข้ากับตัวแฟม เพราะตัวแฟมเนี่ยจะได้พาเล่นนะอันนี้ผมก็เดินดุ่มๆเข้าเลย แล้วโดนตีไปน้อง เพื่อนจ่ายปุ๊บผมตีปุ๊บ แกบิงหนีไปโอ้โหลูกสุดท้ายกูไปแล้ว ผมก็ชิบหายแล้วแล้วเครื่องอยู่ตรงนี้นะ ผมก็ปั่นล่อเลยนะ โอเคเพื่อนสร้างจังหวะให้ แต่บล็อกไม่ได้นะ ก็เอาเครื่องก่อนนะตอนนี้ แต่เพื่อนไม่ควรเสียแผลนะแต่ก็นั่นแหละ โดนไป ชิบหายแล้วใครเข้าอ่ะทีเนี้ย จริงๆผมวนตัวแดงได้นะตัวไฟนะแต่ว่าไม่มีความจำเป็นนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าล้ม2คนเนี่ยคือเกมเสียแล้วนะ ผมก็เลยเดินเอาระยะดีกว่านะครับ อันนี้นักบอลหญิงก็มาเติมนะ แล้วเครื่องโดนโซนเว้ย โคตรสวยอะช็อตเนี้ย ผมจะเข้าไปจับตุ๊กตาให้นะ จะได้ไม่โดนเบิ้ลนะครับโอเค แล้วเพื่อนอีกคนอยู่ฝั่งนั้นนะ อ๋อกระตุกกระตุก คือต้องไปซ้ำเครื่องนะตอนนี้ แกจะเอาผมนั่งนะผมต้องจ่ายตายยากออกนะโอเคค่อนข้างสวย ผมจะบอกเพื่อนนะให้มัน regroup ก่อนนะเพราะผมคิดว่าอีกคนหนึ่งน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ผมเรียกชื่อแกไม่ถนัดจริงๆอะชื่อตัวละครอะไรอะ โอเคแต่เพื่อนล้มนะ ผมว่าจะลากตัวแดงเนี่ยมาถอนไกลๆนะ ไปถอนใกล้เนี่ยเดี๋ยวโดนกดนะครับ เป็นการลากออกมาไกลๆเพื่อให้เพื่อนเนี่ยเข้าได้นะ ตุ๊กตาตัวนี้ก็เดี๋ยวผมเคลียร์ทิ้งไปเลย แต่คราวนี้ไม่มีคนเข้านะ ผมก็ต้องบอกเพื่อนแล้วว่าต้องเข้า2นะ จริงๆต้องรู้นะ แต่ว่าเพื่อนอีกคนวิ่งไปนู่นแล้ว ผมต้องเรียกนะ เรียกให้กลับมา ก็คือต้องเข้า2นะ ผมมายืนกดไว้อยู่ อีกคนนึงไปเตรียมเครื่องอยู่ฝั่งนู้นนะ โอเค แม่มดสาว ไม่ใช่แม่มดสาว นักบวชหญิงแกกลับมาแล้วนะ ผมก็ต้องวิ่งไปพร้อมแกนะ เผื่อแกพลาดนะครับ โอเค ผมก็ดึงให้ โอเค ค่อนข้างสวยนะ เพื่อนโดนจับนะ อันนี้ก็ต้องเข้า2เหมือนเดิมนะ เพื่อนอีกคนก็ต้องรู้ด้วยนะ ว่าต้องเข้า2 แต่แกก็เดินไปฝั่งนู้นแล้วนะ ผมก็โอ้ กู ตายยาก็ไม่มี ไอเทมก็ไม่มี ก็ต้องเล่นนะ เพราะเครื่องมันใกล้เตรียมแล้ว แต่ผมไม่อยากกระตุกเครื่องดึงนะ safe safe เผื่อแบบแกปล่อยตัวไฟไง ผมก็เลยเล่น safe เลย แต่ตะกี้รูดฟรีไปได้นะ ค่อนข้างสวยอยู่ อันนี้ก็ติด4ผมก็กำลังไปประตูนะ แต่ผมคิดว่าแกน่าจะรี cooldown แล้วนะ skill ผมเห็นแกเปลี่ยน skill ผมก็แจ้งเพื่อนแล้วบอกให้ออกประตูก่อนนะ เพราะว่า hunter เนี่ยน่าจะเท ซึ่งจริงๆอ่ะเพื่อนอ่ะเข้า warp ทันไว้ค่อนข้างสวยอ่ะ ผมก็เชี่ยแม่งเพื่อนไม่เข้า warp ทันว่ะ ต้องไปฮิวขึ้น นะ แต่ว่าเพื่อนก็อยู่ตรงนี้กัน2คนเลยนะ ฮิวขึ้นปุ๊บอ่ะอีกคนนึงอยู่นี่เอา3คน4คนนะ ค่อนข้างเจ๋งเลยอ่ะ แม่งเล่นนึกว่าคอ4แต่กดโซโล่ เพื่อนก็เปิดประตูให้นะ เปิด warp อีกคนโดนไล่อยู่นี่ผมว่าเฮ้ยแม่งไม่สวยแล้วว่ะ ฉีกก่อนดีกว่า เอาระยะก่อนนะ แต่ต้องบล็อกเพื่อนนะว่าเพราะว่าเพื่อนเนี่ยตายแล้วนะ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่นั่งซัก phase เลยนะ แต่ว่าเพื่อนเนี่ยเลย phase ไปแล้วเนาะ ก็เลยต้องบล็อกให้เพื่อนนะ แต่ไม่มีใครตามมานะ ตอนแรกว่าจะฮิวก่อนนะ จริงๆอ่ะต้องฮิวก่อนนะ เพราะว่า ลีโอเนี่ยมีตุ๊กตาในการปามาโซนประตูนะครับ คนที่จะเล่น safe กว่านี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเกมนี้มันชนะนะ ถ้าเกิดแพ้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เพื่อนก็โดนไล่อยู่ในโรงแรมนะ น่าจะใช่นะ หรือไม่ก็หลังโรงแรม อันนี้ผมก็รอออกเลยนะ ตกใจนะ นึกว่าแกจะวิ่งออกไป โอเค ชนะ